เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับ เอ็น ซี Commander Steve Online นะครับ โอ้ย ยุงกัด โอ้ยคัน โอเค ก็ Tiberium Craft นะครับ จากที่ความพยายามของผม กะจะทำแบรี่ พอได้แบรี่มาปุ๊บ มันเน่านะครับ คือโมเดลมันเออเฮ้ย อะไรสีแดงวะเมื่อกี้ เอ้ย กูตาฝาด เออ ลืมไป คือช่วงอาจจะได้ตัดแว่นแล้วนะครับ ใส่แว่นแล้วไม่หล่อไม่เอา เออ คือเนื่องจากแบรี่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ คือเวลาผมจะ spawn ตัวลูกมันมานะ มัน คือมันเน่าอ่ะอะ คือม็อบที่ผมทำเองอ่ะ ไอโมเดลที่ทำเองเนี่ย มันเน่านะครับ ก็ทำใจนะครับ โอเค นี่คือแบรี่นะครับ เอ่อ สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือว่า ถ้าผมทำการ เอ่อ แป๊บหนึ่งครับ โห นานแฮะ ถ้าทำการผสมพันธุ์ เอ้า อื้อหือ แล้วมันก็จะ เย้ <laughs> นี่คือ เอ่อ รูปแบบโมเดลนะครับ ที่ ที่ เอ่อ มีคนบอก เอ่อ ข้อมูลให้ผมนะว่าต้องใส่โค้ดไว้งี้ ไว้งี้ ไว้งี้ คือมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เลย ในอดีตนะครับ คือมัน มันจะเป็นตัวแม่อย่างนี้เลยใช่ไหม อ่ะ นี่ เฮ้ย น่ารักฮะ เอ้ย หรือว่าในหนังตัวมันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอ เออ ไม่รู้แฮะ อันนี้มันในเกม Minecraft นะ เพราะ ทำใจ เฮ้ย ดีใจนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไอ้มัชเมลโล่ของเรานะครับ แหม คือตอนนี้เอาใส่เสียงแมวไปก่อน นี่โห น่ารักอ่ะ งำงำ <laughs> อุ้ยจิ๋วดี น่ารักแฮะ แหม พี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้ที่ว่าแก้โมเดลนี้จะปล่อยในเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือปล่อยตอนผมเข้าเทคนิคอะดีแล้ว ยังไงอะ มันคือจะได้อัปเดตอะไรเยอะๆไง แล้วก็เออปล่อยมันรวดเดียวเลยอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนเออเบอร์รี่นะครับ อันนี้คือเบอร์รี่ เอาไม่กินอ่ะ ปิ้ว เห็นแท้ๆนี่ <laughs> เฮ้ย นี่ก็ตัวเล็กใช้ได้เนี่ย เออเฮ้ยแต่ตัว ตัวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เออ ทำให้ตัวมันเล็กลงนิดนึงดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็เอาให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> เฮ้ย น่ารักแฮะ เฮ้ย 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 จมดินเว้ยเว้ยเว้ย โอเค สามารถอาศัยอยู่ในอวกาศได้นะครับ <laughs> อุ้ย น่ารักแฮะ งำงำ โอเค ตอนนี้ก็ Tiberium Craft แล้วก็อัปเดตไปอะไรเรียบร้อยนะ โอเค เฉลยเลยแล้วกัน มันคือซีริอุสนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้อัปเดตอะไรไปอีกวะ ลืม อ่า สิ่งที่จะให้ดูวันนี้นะครับ เออ เออ ให้ดูอะไรนิดนึง นี้มันไม่ อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับ แล้วก็คือมีคนทำ คือเขาแจกโค้ดไง อะ ไม่รู้นะ ถ้าเขาดูอยู่ก็กรุณาเม้นด้วยนะ มันคือตัวนี้แหละ เออ texture สีมันค่อนข้างที่จะ เออเออหน่อยนึงนะครับ เออ ลืมไป มันไม่สามารถอาศัยอยู่ในอวกาศ เนี่ย คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขา render ขาให้มันแบบขยับอะไรยังไง แบบให้มันสมดุลกันอย่างเงี้ย ของผมแม่งไม่สมดุลเลยอะดูขามันดิ แบรี่อะ เออ โทษทีนะ ดูขามัน มันจะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยสังเกตเวลามันเดินแล้วกัน เออ ขอก๊อปไข่มันมาก่อน เวลามันเดินมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวสังเกตให้ดีแล้วกัน มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เดินดิเพ่ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ เนี่ย เวลาขามันเดินมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มัน โอ้ย ตายละ ปวดหัวกับตัว render จริงเลย เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังเนี่ย ที ที อีเบอร์รี่นี่มันแบบปกติเลยนะ ทั้งทั้งที่เขียนเหมือนกันอ่ะ เออ กูไม่เข้าใจโลกเลยหวัดดี <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้คือก๊าซเอโลนะครับ คือไอไอหมอตัวเนี้ย ไม่ได้ทำเองนะครับ คือไงเขาแจกโค้ดผมก็เอามาดูนิดนึงนะว่า เออ เขียน render อะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็เออ ยังไงอ่ะ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ texture มันไฟล์ พี เอ็น จี มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ เนี่ย ตรงขาไม่รู้เหมือนกันเขาใช้โปรแกรมอะไรให้มันดูว่าสมดุลอ่ะ อืม โอเค อีกอันนึงนะครับก็ เออ <laughs> แทนแทนว้าหนอนยักษ์ โอ้ what the โอ้ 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 เออ มันโจมตีม็อบทุกตัวนะ อ้าว ตายซะละ หายไปกับฟ้าเลย อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะโจมตีกันแล้วนะ อ่ะ โอ้ย ตายง่ายแฮะ นี่มาหลายๆตัวแม่งเลย เบิร์น มันคือหนอนอวกาศ เออ โบราณนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ว่าไกติคาร์บอ่ะ อ่ะ เนี่ย มันเป็นหนอนตัวเนี้ย คือผมได้โมเดลมาปุ๊บก็ เออเอามา <laughs> ใช้ใน mod Tiberium Craft เลยนะครับ อ่า แหม แล้วทำตัวให้มันเล็กลงนิดนึงเงี้ย อืม อืม ว้าว what the แล้วไม่โจมตีอ่ะ กะจะทำให้มันแบบ เออ ว้าว หลายๆตัวดีละ มันก็จะโจมตีกันนะครับ เออ <laughs> อะไรที่ใช้ได้เลย โอเค ก็ เออ อัปเดตต่อไปนะครับ ก็ อืม เดี๋ยวจะ เดี๋ยว part หน้าเราจะทำอะไร เออ part ที่แล้วบอกให้พ่อมานะครับ <laughs> เอ้ย เจริญ อันนี้ยังไม่ดึกมากนะครับ โอเค พ่อผมยังไม่มานะครับ <laughs> เอ้ย โอเค ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ อ่ะ โมเดลนะครับ เออ เออ ใช้ได้นะ โอ้ย หนอน แม่ง เออ เออ เดี๋ยวคลิปกาลีน่าอย่าพึ่ง <laughs> เฮ้ย หา แม่งเถียงกับเพื่อน <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะ like and subscribe กันด้วยนะครับผม งำงำ นี่ แบรี่ เฮ้ย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ